กฎแรก
ก็ก็ผมว่าทุกคนก็มีคำตอบเนาะ
อ่า
นะฮะก็ตามคาดครับเพราะว่าด้วยลักษณะคุณสมบัติแล้วก็ความพยายามแล้วก็แฟนคลับนะฮะก็ถล่มทลายก็วีนาก็แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นทางนี้ยังยังไม่ได้สรุปนะฮะว่าจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยจะต้องมงประเทศไหมนะฮะเพราะฉะนั้นฝากอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดด้วยนะฮะใครที่อยากจะลงเนี่ยอย่าท้อให้ดูวีนาไว้เป็นหลักนะฮะว่าวีนามี standard ตรงนี้ถ้าคุณอยากชนะเขาทำได้ คุณจะต้องมีอะไรที่มากกว่าสักนิดนึงถึงแม้ว่าอ่ะคุณอาจจะไม่สูงเท่าเขาคุณอาจจะมีแฟนคลับไม่เท่าเขาคุณต้องไปปั่นแฟนคลับ อ่าถ้าเกิดคุณขายเก่งขึ้นมากระทันหันขึ้นไลฟ์ทุกครั้งครั้งละล้าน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 บางทีกระแสมันก็ต้าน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 ได้เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าไปกลัวว่าจะต้านวีนาไม่ได้นะแต่ใดๆก็แล้วแต่วันนี้ให้กำลังใจคุณมอร์ฟีนนะฮะเนื่องจากว่าฝนตกฟ้าผ่านะฮะสัญญาณก็ไปกับสายฟ้านิดหน่อยช่วงแรกคนก็แบบอาจจะกล่นบนด่าเล็กน้อยนะฮะอย่าไปด่ากันเลยฮะนะฮะแกก็ทำเต็มความสามารถแล้วนะฮะจะให้แกไปปักตะไคร้ก็ไม่ได้อีกเพราะลูกก็โตแล้ว
อ่า เออ
นะฮะก็ก็ขออภัยแทนด้วยสำหรับกระแส มันไม่เสถียรสำหรับอินเทอร์เน็ตในช่วงแรกประมาณสักสิบนาทีนะฮะก็
กับรูป
ขอขอโทษแทน
กับรูปแบบการประกวดเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ไหม
ก็ ก็จริงๆผมให้อิสระทุกคนนะสำหรับจังหวัดถามว่าพอใจไหมพอใจนะครับพอใจแล้วก็ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่มัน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 ไม่ใช่ grand นะแต่ว่าโอเคต้องยอมรับว่าในวันนี้อาจจะมีเพลงที่เร็วนะมันก็อาจจะชิดกันไปนิดนึง
อ่า
นะครับแต่มันก็ยังยังยังห่าง grand ได้ยังถือว่าห่างหน่อยนะยังไม่ grand เฟี้ยวสักเท่าไหร่นะฮะก็ก็ถือว่าเป็น signature ที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งเดี๋ยวถ้าจะรอความเป็น Universe จ๋าๆต้องรอ Universe Thailand วันที่ยี่สิบสามสิงหา
อ่า
รับรองได้ว่าทุกคนต้องตกใจ
อืมจริงๆพี่ณวัฒน์จะมีแนะนำไหมครับว่าบรรทัดฐานของ Universe ในลายเซ็นของพี่ณวัฒน์มันจะเป็นแบบไหนสำหรับจังหวัดต่อไป
คือผมว่า อาจจะใช้จังหวะหรือเรื่องราวในการเล่าเรื่องที่ มีความ slow down ลงนิดนึงแต่ว่าการประกวดต้องไม่เกินสักประมาณเต็ม max ตั้งแต่ต้นยันจบก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีการรอบ speech หรือตอบคำถาม รอบหนึ่งรอบใดไปเลยนะแต่ว่าต้องเข้าใจคุณมอร์ฟีนว่าคุณมอร์ฟีนเองเขาก็เขาก็อยากจะขยี้ให้หมดอะนะเพราะว่าแกก็ใส่ทุก max
เก็บทุกเม็ด
อ่าแกก็ใส่ทุก max เก็บทุกเม็ดนะฮะสิบสองแกก็จัดหกแกก็จัด
ค่ะ
นะฮะสุนทรพจน์แกก็เยอะ
อ๋อ
นะฮะแล้วแล้วแกก็เดินชุดว่ายน้ำครบคน
อ่า
แล้วแกชุดราตรีครบคนแล้วไม่ตกรอบสักที <laughs>
พี่วัดอย่างที่พี่วัดได้มีการออกมาของตัว MUT อ่ะว่าจะมีการคัด
อ่า
อันนี้คือ
ครับ confirm ฮะ
confirm แล้ว
ก็คือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะเหลือสิบห้านะฮะในรอบแรกแล้วก็เหลือสิบเหลือห้าแล้วก็เหลือสามคนสุดท้าย
ตัดโหดไปไหมครับ
ก็จริงๆผมว่าให้เอกลักษณ์ของ เอ็ม ยู อ่ะผมว่ามันมันจะต้องแบบโหดจนแบบเข้ากระดูกอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ entertainment เท่าไหร่
อืม
เอาจริงๆนะครับดู Miss Universe เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าดูดีๆอ่ะในรอบสุดท้ายอ่ะผมว่ามันต้องดูแล้วเครียด
อืม
มันเป็น entertainment ที่แอบเครียด
อืม
แล้วผมก็ยังจะคง still เอาไว้ว่ามันเป็น entertainment ที่ต้องแอบเครียดนิดๆในขณะที่ทุกคนจะต้องมีรอยยิ้มแต่ในใจต้องมีความกังวลและมีความรู้สึกหนักใจอย่างใหญ่หลวง
อืม อืม อืม
อืม
ผมยังจะเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ให้เอาไว้ให้แบบทุกคนได้ได้รู้สึกเหน็ดเหน็ดเหนื่อยและเหน็ดหน่วง
อืม
ในการดู Universe ของเราครับ
อืมอย่างวันนี้ได้ดูสีหน้าของวีนาเราเป็นยังไงบ้างบอสให้กี่คะแนนถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อถ้าผลงานวีนาวันนี้ใช่ไหมครับผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันคือในแง่ไหนครับผม
หมายถึงว่าคะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ไหนอย่างแรกเลยแน่นอนครับ uh, personality personality เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็น beauty queen อยู่แล้วเขาก็ได้คะแนนนำนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่วีนาแก้คำครหาของคนที่ว่าพูดไม่รู้เรื่องหรือเวลาจับไมค์แล้วค่อนข้างแกว่งวันนี้ก็ถือว่าจับไมค์แล้วนิ่งนะฮะแล้วก็สามารถเล่าเรื่องออกจากสมองได้ค่อนข้างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นคะแนนนะฮะที่ที่ที่เติมให้แต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็ไม่ได้เยอะหรอกครับเช่นอยากเห็นวีนามีมีลุคอื่นบ้างผสม
เออ
นะฮะเช่นเดินว่ายน้ำอาจจะแบบมีมีมีการเบี่ยงผมไปข้างหนึ่งหรือทำยังไงให้เรารู้สึกว่าอ้าวนี่ชุดว่ายน้ำเราได้หนึ่งบรรยากาศแล้วก็ชุดราตรีอะโอเคเป็นบรรยากาศแสกกลางฟาร่าก็ได้ก็อันนี้ก็โอเคอยู่เท่านั้นเองครับที่ยังรู้สึกว่าเห็นวีนาทุกครั้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าวีนามี pattern ที่ค่อนข้างชัดเจนนะอันนี้ไม่ผิดนะไม่ผิดไม่ผิดแต่เพียงแค่ว่าบางทีเราอยากเห็นลูกเล่นที่มากขึ้นแล้วก็อย่าอย่าอย่าส่งคนดูด้วยพลังภายในอย่างเดียว
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคนดูอาจจะรับได้เฉพาะพลังภายนอกบางคนเพราะฉะนั้นต้องมีพลังภายนอกด้วยเพราะรู้ว่าทุกคนพยายามใส่
อ่า
inner มองด้วย inner
อ่า
ทุกอย่างมีแต่ inner แต่บางทีอ่ะคนรับ inner ยังไม่ทันก็จะต้องแบบยิ้มยิ้มเพิ่มขึ้นแล้วก็แบบนะ
อ่า
eye contact
อ่า
กับคน นะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเข้ากองแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการ train ให้เพราะส่วนมากจะ eye contact กับกล้อง
อ่า
นะฮะซึ่ง eye contact กับกล้องตลอดเวลาเนี่ยมันก็มันก็ถูกแต่ถ้า eye contact กับกล้องแล้ว eye contact กับคนดูบ้างผมว่ามัน real กว่า
แล้วรูปร่าง body น้องอะ
รูปร่าง body ผมว่าก็โอเคนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่าอาจจะแบบ อ่าเดี๋ยวพอเข้ากองก็อาจจะมีการแนะนำว่าเออแต่งหน้าแบบไหนให้มันแบบชายอีกนิดนึงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมๆแล้วดีนะเดี๋ยวแฟนคลับเขามาว่าผมนะ
เพราะอย่างหลายคนเป็นห่วงเกดบอกเกดก็สูสีอยู่
เกดเกดเป็นคนมีมีมีพลังแล้วก็มี fighter อ่ะเป็นคน fighter คือเป็นนักสู้ผมก็ให้กำลังใจน้องน้องบอกว่าน้องก็อยากไปต่อขอจังหวัดแบบ จังหวัดที่แบบดันหลังเขาเต็มที่หน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เห็นน้องบอกว่าอยากไปภูเก็ตนะครับอันนี้อันนี้อันนี้น้องพูดเองแล้วเมื่อกี้เจอพี่พี่คิมบอกว่าก็อยากได้อยู่เหมือนกัน
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้เจอกันหรือเปล่า
อ๋อเห็นเห็นบอสคุยกับน้องบนเวทีก็เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่คือบอกว่าอย่าอย่าถอดใจนะ นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เจอกับวีนาซิงอ่ะ มันมาถึงรองหนึ่งก็ถือว่าเก่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ไปต่อละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ